ในช่วงปีนี้นะครับช่วงที่ผ่านมานี้นะครับมีเหตุการณ์บ้านเมืองเกิดขึ้นมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวการเมืองข่าวบันเทิงข่าวกีฬาเรียกว่ามีอะไรให้ติดตามกันเยอะแยะมากมายครับโดยเฉพาะการเมืองเนี่ยนะครับมีการประชุมสภาอภิปรายไม่ไว้วางใจกันด้วย
อ๋อ น้องเจมเคยได้ยินบ่อยๆครับ
ครับ ครับ
แล้วคำว่าไม่ไว้วางใจครับ มันแปลว่าอะไรครับ
โอ้โหเดี๋ยวนะครับการที่น้องเจมนะครับเคยได้ยินคำว่าไม่ไว้วางใจเนี่ยแสดงว่าน้องเจมเนี่ยติดตามข่าวสารบ้านเมืองเรียกว่าเป็นเด็กที่น่ายกย่องน่าภาคภูมิใจมากๆเอาเป็นว่าตอนนี้นะครับเรามาช่วยกันไขข้อข้องใจให้น้องเจมกันก่อนดีกว่านะครับคำว่าไม่ไว้วางใจเกิดจากคำสองคำที่ดูสับสนกันเหลือเกินครับนั่นก็คือคำว่าไว้ใจกับวางใจนะครับคำถามถามว่าระหว่างสองคำนี้นะครับคำไหนที่แปลว่าปล่อยให้ทำโดยไม่ต้องห่วงหรือกังวลว่าจะเกิดการผิดพลาด
ระหว่างไว้ใจหรือวางใจครับ
15 วินาทีจับเวลา
จับเวลา แต่วางใจมากกว่าเพราะว่าวางใจนี่มันปล่อยไปเลยไง ไหม ไม่ต้องกระซิบหรอก วาง 5 4 3 2 1หมดเวลาเลยครับ
ตอบว่า
ข้อ2ครับ
ข้อ 2 คือ
วางใจครับ
วางใจทำไมถึงเลือกตอบวางใจครับ
เพราะว่าวางใจเนี่ยมันวางทุกอย่างนะครับให้มันสบายถ้าว่าไว้ใจเนี่ยมันก็แค่
ก็แค่อะไรก็แค่คืออะไรก็แค่
คืนก็แค่กังวลนิดๆหน่อยๆครับ
อ๋อเหมือนกับไว้ใจยังกังวลนิดๆแต่วางใจนี่คือวางไปเลยปล่อยไปเลยโอ้โหน่าสนใจน่าสนใจนะครับฮอนฮุกแหละครับถ้าฮอนฮุกมีสิทธิ์ตอบฮอนฮุกจะตอบว่า
ข้อ2ครับ
ข้อ 2 เหมือนกันเลยวางใจทำไมล่ะครับ
เพราะว่าไม่ต้องเป็นห่วงเขาก็วางไปหมดแล้วครับ
เหมือนกันวางไปหมดเลยไม่ต้องห่วงแล้ววางไปเลยปล่อยไปเลยทำไปเลยแล้วกองเชียร์คิดว่าการปล่อยให้ทำโดยไม่ต้องเป็นห่วงหรือกังวลเนี่ยนะครับเรียกว่าไว้ใจหรือวางใจครับ นี่โอ้โหวางใจแทบทุกคนตอบว่าวางใจนะครับข้อนี้ครับทีมกอไก่ตอบมาแล้วว่าวางใจ เด็ดหรือไม่เด็ดครับเด็ดหรือไม่เด็ดอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ดเด็ดหรือไม่เด็ดเด็ดหรือไม่เด็ดและคำตอบนี้เป็นคำตอบที่ เด็ดนะครับอย่างที่อธิบายมาเลยครับผมวางใจนี่ก็คือการปล่อยวางนะครับปล่อยให้ทำโดยไม่ต้องเป็นห่วงหรือกังวลว่าจะเกิดความผิดพลาดนะครับส่วนไว้ใจเนี่ยนะครับหมายถึงการเชื่อว่าใครสักคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตไม่คิดหาผลประโยชน์เข้าตัวเองนะครับ